ใส่บักสังเนี่ยมันส้มๆ หนังท้องครับ
ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ใส่บักสังครับ อยู่แจทางใต้เห็นบ่ครับ บักสัง แล้วก็บักเขือเทศครับ เพื่อเป็นส้ม กับเมนูต้มปลาปึงครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ เดี๋ยวให้น้ำเดือดครับ เดี๋ยวเฮาเอาปลาลง น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาปึงที่เฮาล้างทำความสะอาดหั่นไว้เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ลงหม้อเลยครับ มาเลยครับเด้อ กินต้มส้มปลาปึงนำกัน แซ่บๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววีจัดให้ ส้มป่วยรวย บักสังกับบักเขือเทศครับผม เดี๋ยวไปชิมนำกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อผมกับบ่าววี ผมอยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับพี่น้อง มาครับ มื้อนี้มา ตามที่เอาไปเบิ่งนะครับ ต้มปลาปึงครับ มื้อนี้แซ่บๆ ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ไปใส่เบ็ดด้วยครับ หน้านี้ ได้ใส่เอาเบ็ดไปหกหลังครับ เบ็ดปลา เบ็ดหกหลัง ได้ปลามา 12 โตครับ ส้มป่วยรวยแล้วครับพี่น้อง ได้ปลาปึงมาสองโต ปลาดุกมา 10 โตครับ กับแจ่วบักพริกแคนๆ ครับ มีข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง นะครับ ติบใหญ่เลยนะครับผม โอ้ย บ่เบิดดอกนะครับเนาะ มาซดต้มปลากันแซ่บๆ ครับ มาครับพี่น้อง มาครับ ซดแซ่บๆ นำกันนะครับพี่น้อง ลองเบิ่งพุ่น แต่ละตอนบ่ธรรมดาเลยครับพุ่น ปลาปึง ปลาปึงพี่น้อง เป็นปลาหนัง คล้ายๆ ปลาตระกูลปลาสวายครับ แต่มันสิบ่คาวคือปลาสวาย เนื้ออ่อนกว่าครับ นิ่ม พี่น้องเอ้ย ใส่บักสังเนี่ยมันส้มๆ ก้างอยู่หลังจักหน่อยครับ หน้าตาบักสังครับพี่น้อง เอามาสู่เบิ่ง คล้ายๆ มะขวิดครับ
นุ่มหอมครับพี่น้อง ม่วนแนบช่วงนี้ใส่เบ็ดปลาพี่น้อง กบบ่ทันใหญ่ใส่วันใดครับ เบ็ดกบเบ็ดปลาพอดีใส่นะแต่ว่า กบมันสิบ่ทันใหญ่คือปลาครับ ดังดีดีครับแมงวัน หนังทองครับ แจ่วบักพริกแข็งๆใส่มะเขือเทศนำครับจักหน่อย เบิ่งครับ หนังเหลื่อมๆ
นี่แหละครับ ลมดีๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ แซ่บสะใจครับพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้เพิ่นสิมากินข้าวนำครับพี่น้อง ขออภัยหลายๆ กินอีกจักคำสองคำนะครับเนาะ เลือกบ่ถืกเลยครับอาจารย์ ลูกค้ามาครับพี่น้อง บ่พันว่ากันนะครับเนาะ ให้เกียรติเพิ่นเท่ากัน เฮาก็ขายของ ภารกิจด่วนครับพี่น้อง แซ่บครับ ต้มส้มปลาปึง ถือว่ามาฝากพี่ตอนน้อง ภารกิจแบบรีบมากวันนี้ ขายของก่อนครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์นำเนี่ยครับ สิหาคลิปดีๆ มาฝากมาต้อนคือเก่า พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม